สองย่าหลาน กำลัง ช่วยกันขุด จิล้ออยู่ค่ะ ขุดจิ้งหรีด ภาษาผู้ไทยเรียกว่า จิล้อ แดดก็ร้อนนะเนี่ย ชอบมากเลย หลานชายก็ชอบมากเลย ออกทุ่งออกท่าเข้าป่าเข้าดง วิถีชีวิตชาวนาเราค่ะ อยู่แบบพอเพียงมานาแล้วก็มาหาอยู่หากิน ไม่ต้องซื้อค่ะ มีปลา มีกุ้งหอยปูปลาเนาะ ผัก ผักเราก็ปลูกไว้ ปลูกทิ้งไว้ อยากกินแล้วก็มาเก็บกินนะ กี่ล้อก็มาขุดเอง ขี้เกียจขุดก็ซื้อ วันนี้ขยันนะ ก็เลยมาขุด อันนี้เป็น ข้าวเตี้ย เป็นข้าวหนัก ภาษาผู้ไทยเรียกว่า ข้าวงันค่ะ กำลังมองครับ ลึกไหม ลึกไหม หลานหันมาคุยด้วย หลานชายหันมาคุยด้วย
ปล่อยน้ำละปลาละลงนี่ดอก แยงมันเอามือบ่
เออ ทั้งย่าทั้งหลานก็หันมาคุยกับป้า ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังขุดต่อ
หาใครนะคะก็ปล่อยให้มันละลงป่า
ปล่อยน้ำแต่ว่า ไม่ใส่แย้ง เดี๋ยวปลาลงแน่เลย ต้องเอาแย้งมาใส่ก่อน ดูลุ้นกันอยู่ ย่าหลาน ลุ้นอยู่ด้วยกัน อยู่บ้านนาเราแค่นี้ก็สุขใจแล้วค่ะ อยู่กับท้องไร่ท้องนา อยู่กับธรรมชาติ อากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ ลมแรงมากเลยนะ นาเขาที่ติดแถวเชิงเขานู่นน่ะ ลมแรงมากเลย ขับรถนี่ขับเร็วไม่ได้เลยเพราะว่ารถ รถมอไซค์เบาค่ะ Honda Wave มันเบา กลัวว่า
กระดองแน่นะ
จะพาล้ม กลัวรถจะปลิว สงสัยขุดกันได้อีกแล้ว สองย่าหลาน
ดูสิ
ขุดจิ้งหรีด ขุดจี้ล้อได้แล้ว วันนี้ก็
แห้ง
น่าจะได้พอคั่วพอป่น มื้อหนึ่งอยู่ค่ะ
กระดอง
ดูดู
นี่แหละพันอ่ะ
อ่ะลุ้นกันอยู่
เบิ้งลูกกัน อืม
นี่แหละค่ะความสุขที่ไม่ต้องไขว่คว้า อะไรที่มันจนเกินเอื้อมมา มีความสุขกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้า อยู่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะ เห็นหลานมีความสุขก็โอเคแล้วอะ แวะมาดูถั่วสักหน่อยค่ะ ปลูกทิ้งไว้ ไม่ได้มาอยู่ช่วงหนึ่ง พอมาอีกที แม่บอกว่า ถั่วเป็นแล้วนะ เยอะเลย แล้วก็แก่แล้วด้วย ไอ้ที่เป็นก่อนก็คือแก่แล้วอะ ตอนนั้นมาเก็บยอดบวบเนาะบ่อยอะ นี่เราปลูกทิ้งไว้อะ เนี่ย เก็บกินไม่หมดแล้วค่ะ ถ้าเก็บไปขาย นิดๆหน่อยๆก็พอได้อะ แต่เราก็ไม่ได้เก็บไปขายหรอก เก็บไว้กินเอง แล้วก็แบ่ง เพื่อนบ้านบ้าง แบ่งญาติบ้างอะไรอย่างเงี้ย ปลูกทิ้งไว้เป็นเยอะขนาดนี้ก็โอเคนะ ได้กินค่ะ เนี่ย เป็นเยอะมากเลย เรามาปลูก ปลูกผัก มาปลูกผักทิ้งไว้ค่ะ แต่ เจ้าของนาที่ข้างๆเนี่ย เขาเอาถั่วมาปลูกค่ะ แล้วปลูกแล้วแบบ มันติดเยอะมากเลยอะ เขาน่าจะยังไม่เคยมาเก็บนะคะเนี่ย ยังไม่เคยมาเก็บไปกินนะ น่าจะเป็นถั่วปีหมดนะคะ ทั้งลายทั้งไม่ลายเนี่ย อันนี้ ถั่วปีลาย อันนี้ดูสิ แก่แล้วอ่ะ แต่ก็ยังกินได้นะ เก็บแล้วต้องกินเลยอ่ะเนี่ย กินได้อยู่ ยอดใหญ่มากเลย น่าจะใหญ่กว่านิ้วนางของตูนนะคะเนี่ย น่าจะมีสองพัน อยากจะมุดเข้าไปก็ กลัวว่าจะเหยียบอ่ะ ตูนก็ไม่ได้ใส่แว่น แล้วจะเก็บไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยเนี่ย สงสัยจะไม่ถนัดค่ะ แล้วก็มอง มองไม่ค่อยเห็น มองไม่ค่อยชัด คือเวลาตูนจะถ่ายคลิปถ่ายรูปเนี่ย ตูนต้องถอดแว่นนะ แว่นก็คือมัน เอ่อ การสื่อสารเนาะ เป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดค่ะ เราเข้าใจอย่างเขาเข้าใจอย่างมันก็เลยแบบ เออ เราใส่เฉพาะมองไกลอะ จุดโฟกัสที่สายตาสั้นเนี่ยมัน เผอิญว่าสื่อสารกันผิดพลาดนิดนึง เวลาจะมองใกล้ก็เลยต้องถอดแว่นนะ มันก็จะช้านะ เวลาไปถ่ายงานมันก็จะช้า บางทีก็ไม่ทัน ดูดิ ถั่ว เยอะมากเลย อุ้ย ดูดูดู นี่ กำลังพอดีตำเลย ตำถั่วกินกับ ปิ้งปลา ปลาปิ้งอ่ะ อร่อยมาก มันจะเข้ากันมากเลย แต่รู้สึกว่าพี่สาวจะ ก็จะ ต้มหน่อไม้ไว้รอแล้วค่ะ นี่ จะก้าวไปก็ก้าวไม่ได้ จะพาไปดูถั่วค่ะ อึ๊บ สงสัยเหยียบด้วยนะเนี่ย พามาดูถั่ว มันแก่แล้ว ดูดิ แก่แล้ว ยังไม่แก่ก็มีนะ ถั่วปลอดสารของเราค่ะ ใครอยากกินตำถั่วสดๆ ปลอดสารก็ มาเก็บไปตำกันได้นะคะ นี่ดูสิ ถั่วสดๆเลย นั่นน่ะ เห็นไหม มันแดดเนาะ พยายามจะพาทุกคนดูถั่วค่ะ ดูใกล้ๆ เนี่ย เก็บได้แล้ว พอดีตำเลย